เรื่องของนกกาเหว่า
หลบหน่อย
เออ ว่าไง เออ กาละครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งและหมีตัวหนึ่ง พวกเขาเป็นเพื่อนบ้านกันไม่ทะเลาะกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จนวันหนึ่งที่พวกเขาได้ออกไปตกปลา
ไอ้ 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 ไอ้
พวกเขาจับปลาได้ตัวหนึ่ง มันเป็นปลาที่ดีมีคุณภาพ แต่พวกเขาไม่สามารถแบ่งปันได้และเริ่มโต้เถียงหมีพูดว่าเขาจับปลาได้แล้ว แต่ชายคนนั้นบอกว่ามันเป็นของเขา พวกเขาเริ่มเบื่อ โต้เถียงและนั่งใกล้ปลา พวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
มาเล่านิทานแข่งกันไหม เรื่องใครดีกว่าเอาปลาไป
อ๋อฮะเรื่องอะไรเหรอ
นกกาเหว่าเป็นไง
เอาดีแต่ฉันเล่าก่อนนะ
เอาเลย
เขาให้เจ้าหมีเริ่มเล่าก่อน
เอาล่ะฟังนะกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานมากๆเลยถึงขนาดที่ว่าปู่ทวดของฉันก็ยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
มีนกเขาแมวและนกกาเหว่าอาศัยอยู่ด้วยกัน พวกเขาเป็นเพื่อนกัน ไม่ทะเลาะกัน ออกล่าสัตว์ร่วมกัน และแบ่งปันทุกอย่างแก่กัน พวกเขาไม่ขาดแคลนอะไรเลย และตอนนั้นตัวสีขาวทั้งคู่
นี่เราก็อยู่มาจนแก่แล้วนะ แต่เราก็ไม่เคยได้งดงามเหมือนกับใครเขา ทุกคนได้มีเสื้อผ้าสวยๆ แดง ดำ เทา สีสันฉูดฉาด เราเนี่ยมีแต่สีขาวทั้งตัว คนจะมองเห็นเราแค่ตอนหน้าร้อนแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ใช่เลย ไม่มีใครเห็นเราเลยตอนเรานั่งอยู่ตรงหิมะ งั้นเรามาระบายสีกันเองไหม เดี๋ยวฉันระบายนายก่อน แล้วนายมาระบายฉัน
อือหือ
อือฮึ เอาเลยสิ งดงามมาก อ่ะ นั่งลงสิ เดี๋ยวฉันระบายให้นายมั่ง นี่แกทำอะไรลงไปฮะ ฉันพยายามอย่างหนักในการระบายสีตัวของแก จนมันออกมาสวยขนาดนี้ แต่แกกลับทำให้ฉันตัวดำเนี่ยนะ แล้วต่อไปลูกๆของฉัน ก็ต้องตัวดำสินะ ใส่หัวออกไปเลยนะ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้า
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานกกาเหว่าก็กลายเป็นสีดำ ส่วนเจ้านกเขาแมวก็มีสีสัน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไป เจ้านกเขาแมวพยายามหลีกเลี่ยงแต่เจอนกกาเหว่าเพราะว่ากลัว เป็นไงสนุกไหม
ก็ฟังแล้วสนุกดีนะ ทีนี้ฟังเรื่องของฉันบ้างนะ
นี่เป็นเพลงที่เก่ามากอย่างที่คนโบราณเขาว่าไว้ว่ามีนกน้อย3ตัวอาศัยอยู่ในรังอันอบอุ่นพี่สาวคนโตนำอาหารมาให้ทุกวันส่วนเหล่าแก๊งน้องสาวจะคอยร้องเพลงโปรดของพวกเธอ
ดวงอาทิตย์จะทำให้โลกอบอุ่นเร็วขึ้น และนกทุกตัวก็จะมีแต่ความสุขความสุขความสุข พี่สาวจะเอาแมลงมาให้เรา จะเอาด้วงมาให้เรา จะเอาหนอนมาให้กับพวกเรา
อายากุนาลาลาอายากุนาลาลา
เจ้าอีกาได้ยินพอดีก็เลยบินไปหาลูกนกแล้วพูดว่า ว้าวน้องๆร้องเพราะจังไหนลองร้องให้พี่ฟังอีกทีสิ เจ้าอีกาคว้าเพลงไปด้วยจะงอยปากแล้วบินหนีไป มันกลับมาที่รังของมันนั่งลงและเริ่มร้องเพลงบ้าง
พระอาทิตย์ทำให้โลกอุ่นเร็วขึ้นและกาจะมีอาหารมากขึ้น หนูกับกระต่ายจะมาหาเราเร็วขึ้นและเราจะมีความสุข
อายากุนากากาอายากุนากากา เมื่อพี่สาวของเหล่านกน้อยมาถึงเธอก็ได้เห็นแต่น้องสาวของเธอกำลังร้องไห้อย่างเศร้าใจ
ร้องไห้ทำไมเนี่ยใครทำอะไรเธอ
อีกาเจ้าเล่ห์เอาเพลงของเราไป
อ๋อแย่จังแล้วเขาบินไปไหนแล้วล่ะ
นู่นตรงนู้นน่ะอยู่ตรงที่หินที่อยู่เหนือน้ำทะเลอะดูดิ
ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวพี่ไปหาคนมาช่วยก่อนนะ
มาหาฉันถึงนี่มีเรื่องอะไรเหรอแม่นกน้อย
คุณผู้ชายคะ ช่วยเราหน่อยค่ะ อีกาใจร้ายเอาเพลงของพวกเราไป
อ๋อ เธอนั่นเองที่ร้องเพลงให้พระอาทิตย์ฟัง ตอนเช้าฉันได้ยินบ่อยมาก เพลินมากเลยล่ะ บอกมาสิ อีกาตัวนั้นอยู่ไหน
นู่น ตรงนั้นค่ะ ตรงหินที่อยู่เหนือทะเลขึ้นไปนะคะ
ระหว่างนั้นเจ้าอีกาก็อ้าปากแลบลิ้น และเสียงเพลงก็กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ที่ปลายลิ้นของเขา ฉันจะสั่งสอนแกเดี๋ยวนี้ละ เหล่านกน้อยทันทีที่พระอาทิตย์จะขึ้น พวกเธอก็ร้องเพลงอีกครั้ง และจดจำพ่อหนุ่มใจดีเอาไว้ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าอีกาก็ไม่มีเสียงและก็ร้องเพลงอะไรไม่ได้อีกเลย
เอาละเป็นไงบ้าง นายชอบเรื่องนี้ไหม
ใช่ ฉันชอบนะ
พวกเขาเริ่มเถียงกันอีกแล้ว มีบอกว่านิทานของนายคนนี้ดีกว่า แต่นายคนนี้บอกนิทานของมีสิสุดยอด เถียงกันมานานก็เลยตัดสินใจที่จะเสมอกันและแบ่งปลากัน แต่หันมาอีกที เอาปลาไม่อยู่แล้ว ปลาไปไหน ปลาหายไปได้ยังไง พวกเขาเริ่มโวยวายเริ่มบ่นแต่ก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าเจ้าอีกาได้ฆ่าปลาบินหนีไปด้วยแล้ว ก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ต้องกลับไปจับปลาอีกรอบหนึ่ง จะทำอะไรได้อีกล่ะ แต่พวกเขาก็ได้ตกลงกันล่วงหน้าว่าต่อไปจะแบ่งปลาทุกตัวที่พวกเขาจับกันได้แล้วมานั่งเล่านิทานกันที่บ้านกับท้องอิ่มๆจะดีกว่า